เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็จะพูดแบบรวบรัด ถ้าใครสงสัย อะไรเพิ่มเติม พิมพ์มาในไลน์กลุ่ม นะให้พิมพ์มาในไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะ ฮุจญาตของเรา ร้อยกว่าคนเนี่ย ก็จะได้จะได้ทราบของเรื่องที่ท่านถาม มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนถามว่าการเตรียมตัวจากบ้านเราเนี่ยเราจะให้กระเป๋าพี่น้องเนี่ยหนึ่งใบ ใบที่ใส่ใต้ท้องเครื่องบิน มันเอาลากขึ้นบนเครื่องบินไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นใบที่ ที่ใหญ่ มันจะเอามาวางที่ที่ไอ้ตรงที่เรานั่งอ่ะข้างบนตรงเนี้ยวางไม่ได้ ก็ต้องไว้ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ ให้ใบหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่อง น้ำหนัก ไอ้เรื่องเวลา เรื่องน้ำหนักเรื่องเวลาขึ้นเครื่องบิน นะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะต้องส่งไปในไลน์กลุ่ม บอกว่า ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ ไปไปไปเที่ยวไหนพวกเครื่องบินเรามีสองลำ เครื่องบินที่เราจะไปเนี่ยมีสองลำนะครับแต่วันเดียวกัน วันที่เก้าเหมือนกัน แล้วไปถึงมาดีนะห์เนี่ย ต่างกันประมาณสักชั่วโมงกว่าๆหรืออาจจะอาจจะไปถึงพร้อมกันเลยก็ได้มันขึ้นอยู่กับโชเฟอร์ที่ขับรถบัส แล้วก็การพักกลางทาง ละหมาดรับประทานอาหารตรงนี้เท่านั้นนะอันนี้อันนี้บอกตอนนี้การเตรียมตัวเนี่ย ที่ผมยังไม่อยากบอกอะไรเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง ครั้งเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยเนี่ยเราประชุมไวมากนะ ไวมากปกติเนี่ยเคยประชุมน่ะอีกประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์ ก่อนจะบินเนี่ยเราก็ประชุมแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ยูซุฟแกติดงานบรรยายเนี่ยเนี่ยทำไมต้องเอาตั้งแต่เดือนกุมภาเลยเนี่ย มีนา มีนาอีกตั้งเดือนหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปวันที่เมษาวันที่เก้า นะครับ แต่ทำไมเราถึงต้องทำเพราะว่าคิวบรรยายของอาจารย์ยูซุฟเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพนะครับไม่ลงเลยจะต้องมีครั้งนี้แหละที่ว่า อบรมก่อน ประมาณ เดือนครึ่งกว่า นะให้พี่น้องทราบแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมจะพยายามค่อยๆค่อยๆบอกอะไรกับท่านพี่น้องนะครับ การเตรียมตัวไม่ยากบางคนถามว่าเอ๊ะบางในอิมชุดเอาไปกี่ชุด นะครับชุดเสื้อผ้าไปชุดไม่ยากแล้วมีอะไรบ้างที่เราสมควรจะเอาไป ก็พี่น้องถ้าท่านพี่น้องเคยไปเอ่อ เราอยู่กรุงเทพสมมุติเราเคยไปต่างจังหวัด ไปอะไรล่ะอ้าวไปเชียงใหม่ ไปใต้ ถามว่า สบู่ที่เราใช้เฉพาะของเราเนี่ย ยาสระผมที่เราใช้เฉพาะของเราอ่ะ ยาสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยต้องเตรียมไปอยู่แล้ว ถูกต้องนะ เออมันมันต้องเตรียมไปอยู่แล้ว นะครับ แต่ที่นู่นน่ะเขามีสบู่ก้อนเล็กๆอ่ะเหมือนเหมือนตามโรงแรมให้เราอ่ะ แล้วก็ซองยาสระผม หรือบางที่ ก็อาจจะเป็นขวด เป็นขวดแก้วเลยเป็นขวด ยาสระผมที่ใช้กดเอา แล้วก็อีกแก้วหนึ่งก็เป็นที่ใช้กดเอาเป็นสบู่ แต่มันเป็นยี่ห้อของเขา ถ้าเราบอกอ๋อฉันใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยจะต้องใช้ของที่เคยใช้ประจำเราก็ติดไป แล้วก็เสื้อผ้า ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถามเราก่อนว่าเราเนี่ย ชอบซักผ้าหรือขี้เกียจซักผ้า ถ้าพี่น้องขี้เกียจซักผ้าเตรียมไปหลายๆชุด ถ้าชอบซัก สักสามชุดก็พอ กลับมาที่นู่นนะแปลก อัลเลาะห์ให้ ก็คือ กินเนี่ยไม่ค่อยมี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ใส่โต๊ะ พอกลับมาจากมัสยิดปุ๊บถอดโต๊ะแขวน ข้างในมีอะไรล่ะข้างในผู้ชายก็จะมีเป็นเอ่อเอ่อเป็นเสื้อกล้าม เหมือนกับเสื้อตาหารน่ะ แล้วก็กางเกงก็อาจจะเป็นกางเกงขายาวที่เป็นยางยืด จะก็อยู่ในโรงแรมเราจะใส่โต๊ะทำไมล่ะ เราก็ถอดโต๊ะแขวน พอใกล้ๆเวลา ละหมาด ก็หยิบโต๊ะขึ้นมาสวมปุ๊บก็ออกไปมัสยิด นะครับสักสองวันสักทีนึงก็ได้อย่างนี้เกมไปสามชุดก็พอก็มันอยู่แค่ อยู่มักกะฮ์มาดีนะห์นะครับเอ่อเต็มที่มาดีนะห์สี่ มักกะฮ์แปดก็เป็นสิบสอง ไปกลับอีกสอง กำลังสวย คิดถึงที่บ้าน นะกำลังคิดถึงเลยที่บ้าน นะครับ ไม่นานเกินไป แล้วก็ไม่ไวเกินไป บางครั้งเนี่ยจัดแบบไม่เกินสิบวันมี สักพักเด็กกลับบ้าน เขาบอกแม่บางนาอิมยังไม่ทันอร่อยเลย อ๋อนี่ไปมักกะฮ์นี่อร่อยอะนะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเช็คแล้ว ถ้ายี่สิบวันนานไป กำลังสวยสิบสี่ สิบห้าวัน ถ้าไม่เกินสิบวันน้อยไป นะครับเราเราลองมาหมดละ ลองมาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวนะตอนนี้ เราไอ้นั่นไหมกลัวว่าอาหารจะกินไม่ได้ไหมที่นู่น ถ้ากลัวจะกินไม่ได้ ก็เตรียมไปสิ ผมเนี่ยทุกทุกครั้งปลากระป๋อง มะนาว พริกขี้หนู หัวหอม เบื่อเบื่ออาหารปุ๊บลงไปเอาข้าวอย่างเดียว อ่าเอากล่องเอ่อกล่องทัพเพอร์แวร์หรือกล่องพลาสติกอะ ถ้ามันมีที่ไว้ในกระเป๋าก็ติดไปด้วย ถือนี่ลงมา มาดูดิเอออาหารอันนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ก็ตักข้าวเปล่ามา ขึ้นแกว่งบนแกะปลากระป๋องมาหันหันหัน แล้วก็ไอ้เนื้อสวรรค์เนื้อ เนื้อแดดเดียวเนื้ออะไรก็ติดไป นะครับแต่ได้ ได้น้ำพริกเผาเนี่ยบูดูเนี่ย บูดูทอดเนี่ยพวกเราเนี่ย ทุกแมตช์ นะ อ่าจนอะไรรู้ไหม วันจะกลับแล้วเนี่ยน้ำพริกเผาเนี่ยมากองกันเต็มเลย นะครับเพราะทุกคนเตรียมไปหมด เตรียมไปทุกคนเลยพริกเผา นะแล้วกินไปหมด แล้วก็ไม่ได้มาแจกพวกตอนแรกๆด้วย มาแจกตอนที่ใกล้จะกลับละ แจกใกล้จะกลับเนี่ยไม่ได้บุญนะ มันต้องให้พวกในห้องนะหรือพวกที่ไปร่วมกันน่ะ ก่อน แรกๆนะครับถ้าไปปุ๊บเนี่ยแสดงว่าจุดประสงค์เราเนี่ยเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นได้หมดเลยอาหารได้หมดนะครับอย่างกับผมเตรียมไปเสื้อผ้าผมเนี่ย ผมผมไปคนเดียวผมไม่ได้เอาครอบครัวไป เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมีใครมาซักให้ผมไม่ต้อง ผมเตรียมไปประมาณสิบสองชุด ไม่ต้องซักเลยบางครั้งเหลือเพราะผมใส่ซ้ำ ผมใส่เสื้อซ้ำ นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันอ้าว เรื่องเตรียมตัวเนี่ยแล้วก็ที่อาจารย์สมิธเล่าให้ฟังพี่น้องจำได้ไหมว่า พอไปไปมาเนี่ยมีคนหาย ถามแชร์แชร์ไปไหนมาเนี่ย ก็ฉันก็บอกอาจารย์บอกให้ให้ตามผ้าเขียวผ้าเขียวฉันก็ตาม แต่ฉันไม่ได้ดูหน้า ตามตามผลสุดท้ายเป็นเป็นตุรกีเงี้ย เขาไปไหนไปไหนผ้าเขียวเนี่ยผ้าเขียวเป็นแบบนี้ พี่น้องเคยเห็นในภาพ ตามสปอร์ตในโทรทัศน์ หรือ ตาม เฟซบุ๊ก อะไรก็แล้วแต่ ผ้าเขียวแบบนี้นะผ้าเขียวแบบนี้พวกเราไม่ใช่ผ้าเขียวนะพวกเราผ้าเขียวเป็นสัญลักษณ์เฉยๆ นะครับ อ่า ก็ พอที่สนามบินเนี่ยผมจะให้พี่น้องเนี่ย พันผ้าเขียวทุกคนเลย นะครับพันแบบลูกเสือ นะ พันแบบลูกเสือแบบนี้ หนึ่ง พันเพื่อเรากลุ่มเราจะได้รู้จักกัน เพราะว่าลำแรกเก้าสิบคน ลำสอง สามสิบห้าคน เราเราจะได้รู้จักกัน บางครั้งเนี่ยผมก็ยังจำหน้าพวกเราไม่ได้ อาจารย์ยูซุฟก็จำไม่ได้อาจารย์สมิธก็จำไม่ได้ เดินสวนกันไปสวนกันมา แหมอาจารย์ไม่ทักฉันเลยนะ น่ะ ก็จะชักได้ไงเราก็ไม่รู้นึกว่ามากลุ่มอื่น นะครับถ้ามีผ้าเขียวจบ แล้วก็เดี๋ยวต่อต่อไปวันที่สองวันที่สามวันที่สี่เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มรู้จักกันแล้ว นะครับแล้วก็ พอไอการหลงการหายเนี่ยต้องบอกพี่น้องเลยนะ พอเข้าสนามบินปั๊บเนี่ยเริ่มแล้ว ไม่ต้องไปที่มักกะนะ สนามบินบ้านเราเนี่ย ใครที่ไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยยกมือสิ นะ นี่มันจะหายเพราะว่าเครื่องบินเนี่ย ที่สนามบินเนี่ย เกตมันอะประตูมันอะ มันจะต้องดูด้วยเราเลี้ยวไปทางขวาหรือเลี้ยวไปทางซ้าย เพราะนั้นถ้าเราเห็นผ้าเขียวๆเนี่ยเขาไปทางไหนปั๊บเนี่ยพยายามนะพยายามตาม ตามติด นะครับผ้าเขียวบางทีกรุ๊ปอื่นเขาอ่านภาษาอังกฤษออก เขารู้ว่าเกตอะไรประตูที่เท่าไหร่เลี้ยวไหน นะครับอ่านี่แหละผ้าเขียวแล้วก็เวลาพอพวกเราหลงจริงๆเนี่ย พวกผมเนี่ยจะตามง่าย ถ้าไม่มีถ้าไม่มีผ้าเขียวเลยเนี่ยที่มักกะเนี่ย ผู้ชายของเอียรอมสีขาวหมดเลย เห็นแต่ข้างหลัง แค่แตกกันหน่อย แถวแตกกันหน่อยปุ๊บหลุด จบละ หายละ ไม่รู้ไปตามไม่รู้ไหนพวกฉันเดินไปทางไหนไม่รู้แล้วเพราะฉะนั้นอยู่มักกะ อยู่มะดีนะห์ พี่น้องคนไทยเราเนี่ยเป็นคนอารุ่มอร่วย เป็นคนใจดี ไปนู่นขอ ให้เป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวนี้ยังไง มีหนมไม่แบ่งเพื่อนไม่ใช่ เห็นแก่ตัวเนี่ยยกตัวอย่างเราเดินไปเพื่อจะเข้าไปทำอุมเราะห์ที่ ในมัสยิด เดินไปเป็นหางไปตอนนี้บางทีมันมีบางกลุ่มเนี่ย เขาจะผ่าเรา จะผ่าจะผ่าแถวเรา นะ พี่น้องรู้ไหม สมมุติเนี่ยเขามาประมาณเอ่อ สิบเมตรเขาก็มาเป็นกลุ่มเหมือนกันต่อหางมามาผ่าเราไปเนี่ยกว่าเขาจะหมดอ่ะ ไอตัวแรกของเราเนี่ย มันไปตรงไหนเราก็ไม่รู้ ก็เหลือท่อนที่สองของเรา ก็ปังงังเดี๋ยวเฮ้ยเขาไปตรงไหนกันแล้วเนี่ยเพราะว่าบางคนไม่ไม่ไม่เคยมาไม่เคยไปของเรา นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้อย่าให้แซงให้ได้ เนี่ยเห็นแก่ตัวตรงนี้อย่าให้แซงให้ได้อย่าให้มาตัดแถวเราให้ได้ นะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แนะพวกเราแล้วก็ผู้ที่ พี่น้องครับอารมณ์ อยู่บ้าน มีคนใช้ นะ อยู่บ้านอารมณ์ร้อน ลูกให้ไปทำอะไรไม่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 ได้อย่างใจ เอาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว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 ลมขึ้นเดี๋ยวลมขึ้นนะเดี๋ยวมีเสียงดังเดี๋ยวมามีเสียงดัง พี่น้องไปนู่นเนี่ยนะพี่น้องต้องเปลี่ยนนะ พื้นดินที่นู่นน่ะต้องบอกกับท่านพี่น้องเลยไม่ว่ามะดีนะห์มักกะห์เนี่ยเป็นพื้นดินอันมีเกียรติไม่ใช่พื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพื้นดินอันมีเกียรติ อันมีเกียรติยังไง พี่น้องรู้ไหมมันมีเขตเขตของเขามะดีนะห์มีเขตของเขามักกะห์มีเขตของเขาในเขตนี้เนี่ยไม่มีผู้ที่นับถือศาสนาอื่นอยู่เลยไม่มี มีมุสลิมล้วนๆใครไม่ใช่มุสลิมเขาไม่ให้เข้ามา ที่เมืองมะดีนะห์ ที่เมืองมักกะห์มันจะมีมันจะมีเขตของเขามีเสาหินของเขาปักไว้ ขนาด เราไปยิดดะห์ เมืองที่เครื่องบินมันลง ที่นู่นยังปนมีคริสต์มีพุทธมี มุสลิมปนกันไม่คุมหัวมีนะแต่งชุดสั้นๆมีมีหมด แต่พอวิ่งจะเข้ามักกะห์ นะครับมันจะมีเลย พอใกล้ๆจะถึงเขตปุ๊บเขาจะเขียนเลย นอนมุสลิม นะเป็นภาษาอังกฤษ นอนมุสลิม ถ้าไม่ใช่มุสลิมเนี่ยห้ามพาเข้าไปกลาง ให้เลี้ยวซ้ายออก อ้อมไป บางคนเขาจะไปเมืองที่ที่เลยมักกะห์ไป ปกติเนี่ยเราเราผ่ามักกะห์ไปแล้วก็ไปเมืองถัดไปก็ได้แต่เขาห้ามผ่านเข้าไปเขาจะต้องให้เลี้ยวซ้ายเขาจะเขียนป้ายไว้เลย ตอนนี้บางคนแอบผ่านทำไง ก็แอบผ่าน ก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีใครรับประกันคุณได้ บางครั้งมันเกิดแปลกๆของแปลกๆอ่ะพวกเราเคยได้ยินคนเก่าๆเขาเล่าไหมเขาเล่านะ แมลงวันมาบินอยู่ในห้องเราไปตีแมลงวันโอ้โหเดี๋ยวแมลงวันมาเป็นขโยงเลย เคยเคยเคยไหมเคยเคยผู้ใหญ่เก่าๆเขาเล่านะอ่า นะครับ เพราะฉะนั้นฆ่าทรงฆ่าสัตว์ตบนู่นฆ่ามดฆ่าอะไรอย่าไปยุ่งนะ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอุปนิสัยของเราที่ผมบอกอะนะ สิ่งที่อะไรไม่ทันใจเราเฉยเฉยไว้ แล้วการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พวกกลุ่มเราเนี่ยอย่างกาในห้อง เราจะจัดแบบแยกหญิงแยกชาย นะแยกหญิงแยกชายถ้าใครไม่ได้ซื้อ ห้องต่างหาก สามเตียงสองเตียงนะก็เราจะจัดอยู่สี่เตียงหรือห้าเตียงก็คือแยกหญิงแล้วก็แยกชาย ตอนนี้พอเราอยู่แยกหญิงแยกชายบางครั้ง พวกเราอาจจะอยู่หนองจอกไปปนกับนู่นบางกะปิ ไปปนกับหาดใหญ่ อันนี้สมมุตินะ อ่าก็ต้องเข้ากันให้ได้ มีซื้อหนมมาลงไปข้างล่างแล้วมาเสร็จก็แบ่งแบ่งกัน นะแบ่งกันอ่ะกินได้นะฮาลาลนะ ผลไม้ที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยฮาลาล นะแบ่งกันอีกคนนึงก็ซื้อมาก็อ้าวของฉันก็ในตู้เย็นฮาลาลใครจะกินอะไรก็ นะอ่า นะแบ่งแบ่งกันไม่ใช่ซื้อคนเดียว แล้วก็มาชิม คนอื่นเข้ามาชิมโอ้โหนี่อร่อย หวานดีเนี่ยองุ่นเนี่ยซื้อที่ไหนล่ะ เห็นถามมาซื้อที่ไหนล่ะ จะกลับบ้านอยู่แล้วยังไม่เคยซื้อมาเลย กินแต่ของเขา นะเพราะฉะนั้นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในกลุ่มของเราเนี่ยนะขอให้ขอให้อ่า นะครับอ่ามีใครถาม อ่าสักสามคำถาม เดี๋ยวให้อาจารย์ยูซุฟคุยกับท่านพี่น้อง มีใครถามไหมการเตรียมตัวการ มีไหม แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถามในไลน์กลุ่มก็ได้แล้วก็เทปอันนี้เนี่ย ที่อาจารย์ยูซุฟสอนวันนี้เนี่ยกลับไปบ้านแม่ฟังยังไม่สะใจเลย มีเรื่องจะถาม ดูผมจะเอาวิดีโออันเนี้ยลงในไลน์กลุ่มด้วยอันเนี้ยวันเนี้ยนะลงในไลน์กลุ่มให้ดูให้อิ่มเลย แล้วก็ถาม แล้วก็ถาม นะพิมพ์ถามเวลาเรานึกได้เออฟังอาจารย์ซุปอย่างนี้แล้วนะครับ อ่ะไม่มีนะ โอเค อ่ะเออน้อง เรียกอาจารย์ซุปเลย